ครับสวัสดีครับ อันนี้ จะมาบิวฟีโน่นะครับ จากรถเก่าให้เป็นรถใหม่นะครับ ให้เป็นสไตล์ซิ่งสมัยเมื่อก่อนนะครับ ว่าซิ่งประมาณไหนก็อันนี้รถใช้งานที่ร้านนะครับ เอามาช่วงนี้มันว่างๆก็เลยแบบว่ามาลองทำดู ก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน PCX นะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นนิดหน่อย เป็นขอบ17ทั่วไปครับ ก็เป็นเดิมๆ เอาไว้วิ่งอะไรอย่างเดียวครับกันตำรวจกัน อันนี้หลังจากรื้อแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ ประเมินความเสียหายแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะได้มีของที่ต้องซื้อเพิ่มเติมนะ อันนี้ก็คือทำสีใหม่นะครับ อันนี้ไม่ซื้อใหม่นะครับ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไร หลักๆก็จะมีนะครับ โช้คที่ทำสีใหม่ แล้วก็เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยครับ ชิ้นดำตอนแรกว่าจะพ่นสีใหม่นะครับ แต่ว่าทีนี้หูอะไรมันหักหมดแล้วครับ ก็ชุดนี้ซื้อใหม่เลย ง่ายๆ อันนี้เดี๋ยวโครงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เตรียมขัดเตรียมอะไรนะครับ แต่พวกนี้กองนี้จะเป็นสีดำนะที่ผมทำที่ผม เขาเรียกอะไร วางแบบไว้ในหัวนะ ชุดนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีดำด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดกัน แล้วก็ จะมีโช้คนี้ก็เล็งๆไปแล้วครับ อันนี้ไม่ซื้อนะ อันนี้ พ่นสีเอา ง่ายดี พ่นสีเอา ท่อก็พ่นสี อาจจะไอตัวนี้อาจจะได้ซื้อใหม่นะครับ ตัวนี้อาจจะได้ซื้อใหม่ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ ชุดสีที่จะพ่นพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพ่นแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะ ไปทีละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู โอเค เดี๋ยวไปดูตอนทำความสะอาดแล้วก็พ่นสีพรุ่งนี้กันดีกว่า อันนี้หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เอาคร่าวๆก็พอ ตอนแรกมันก็จะแบบ เคอะๆหน่อย อันนี้ก็ ใช้น้ำยาบ้านๆ ไม่อยากใส่ไอ้เป็ดโปเยอะครับ กลัวมันจะเป็นคราบขี้เกลือนะ เอาแค่แบบว่า พอดูสะอาดก็พอ ตอนแรกมันแบบว่าเป็นคราบน้ำมันแบบหนาๆ แบบเป็นก้อนเลยนะ เอาแค่พอออกนะครับ อันนี้ก็ล้างประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เอาใหม่อะไรมากมายครับรถเอาไว้ใช้ เนี่ย อันนี้ก็ ใช้น้ำมัน 95 นะครับ แล้วก็เป็ดโปนิดนึง แล้วก็ เป็นแป๊บกับน้ำเปล่าครับ ประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยสะอาดระดับหนึ่ง อันนี้ต่อไปก็ รอชุดล้อนะครับ แล้วก็มีชิ้นดำพวกนี้ที่ยังไม่ได้พ่นใหม่นะ อันนี้คือเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ แล้วก็โช้คใหม่ โช้คเอาเป็นอันเดิมทำนะครับ แล้วก็ซ่อมซีลอะไรเรียบร้อย ส่วนตัวสีรถก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน นี่ครับสีรถตอนแรกจะเอาเป็นสีน้ำเงิน PCX นะครับ แต่ว่าทีนี้มันกลัวมันแบบว่า จะจืดๆไปก็เลยเอาเป็นทางสีนี้นะครับ จริงๆในตัวจริงมันจะออกสีเขียวนะ แต่ว่าในรูป มันเป็นสีฟ้า แล้วก็ตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็เป็นล้อที่เปลี่ยนสีทองนะครับ แล้วก็จะมีนี่ด้วย ดุมนะครับ เดี๋ยวตัดของเดิมมาทำสีนะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูตอนต่อไปเลย นี่ครับ ให้ดูคร่าวๆ โช้คนี้ไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วโช้ค ชิ้นดำอันนั้นก็คือเสียละก็เปลี่ยนใหม่เลยตัวกรองผมก็สั่งมาใหม่ละ โอเคประมาณนี้ครับ อันนี้ต่อจากตอนที่แล้วนะครับอันนี้ก็ประกอบไปได้ ส่วนหนึ่งแล้วนะแล้วก็มีเปลี่ยนแผนหลายอย่างเลยนะครับก็ โช้คนี้เป็นสีดำนะครับโช้คเป็นสีดำอันนี้ก็เซ็ตเปลี่ยนซีลแล้วก็ทำสีใหม่เรียบร้อยนะครับอันนี้ลองเดี๋ยวจะลองโหลดนิ้วครึ่งก่อนผมจะรอดูว่ามันจะชิด บังโคลนแค่ไหนนะล้อใส่เป็นยางเล็กนะครับตอนนี้ก็เอาล้อไปขึ้นซีเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอานะครับโช้คก็ใช้เป็นโช้คเดิมของใหม่นะ อันนี้ก็ได้มาแล้วก็เอามาพ่นสีใหม่นะ ประมาณนี้ก็จะมีรอยแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสนะครับรถเอาไว้ใช้งานให้มันดูใหม่เฉยๆเนี่ยครับ อันนี้ก็ รอชิ้นดำนะครับ บางคนก็พ่นให้มันดูใหม่นะครับว่ามีรอยก็ไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าถ้าโป๊ไปมันก็จะหลุดนะถ้าเป็นชิ้นคอนโซลจริงๆพวกนี้มันก็เบิกไม่แพงหรอกครับมันอันนี้ก็ประมาณ200กว่าบาทอันนี้ชุดนี้ก็300-400แล้วก็มีเปลี่ยนแผนก็คือ ชุดคอนโซลชิ้นดำตรงนี้ทั้งหมดครับก็คือจะตอนแรก ว่าจะเปลี่ยนใหม่หมดใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวผมจะลองดูชิ้นที่แตกก่อนว่ามันซ่อมได้ไหมถ้าซ่อมได้ก็อาจจะแบบว่าใส่ของเดิมไป แล้วอนาคตอาจจะเปลี่ยนอะไรที่หลังก็ค่อยว่ากัน ประมาณนี้นะครับคือรอบนี้ผมจะทำให้ดูว่างบมันจะประหยัดที่สุดได้แค่ไหนนะครับอันนี้ก็คร่าวๆก็ หมดไปประมาณสัก 2,000 ได้ครับประมาณนะล้อ500ยาง500ขึ้นซิ่ง500 1,500เปลี่ยนลูกปืนอะไรเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ อันนี้ชุดกรองนะครับชุดกรองเปลี่ยนใหม่ โช้คก็ซื้อมาประมาณ250นะครับ นี่ผมจะให้ดูคร่าวๆนะ อันนี้ก็ชุดสีนะครับที่ทำไว้รอขึ้นนะครับรอชิ้นดำแล้วก็ขึ้น อันนี้ยางนะครับยางที่ผมซื้อมาชุดละ500พร้อมยางในนะครับเป็นยางเส้นเล็กนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวตอนล้อมาแล้วผมจะ อัปเดตให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาลงต่อกันแหละ โอเคเดี๋ยวไปรอดูตอนต่อไป โอเคครับอันนี้มาต่อจากตอนที่แล้วนะก็ ประกอบไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผนเยอะครับเปลี่ยนระหว่างทางตลอดเลยครับก็ตอนแรกที่ว่าจะเบิกชิ้นดำใหม่ครับอันนี้ก็ไม่เบิกละก็คือเอาชิ้นเดิมทำนะครับจะสังเกตว่า มันจะมีริ้วรอยของ รอยเก่าที่เป็นรอยรถล้มมาอะไรมานะครับแต่ว่าพวกชิ้นดำไม่ได้ซีเรียสนะครับเดี๋ยวอนาคตอาจจะค่อยเปลี่ยนตามหลังก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบให้มันดูแบบดูใหม่เฉยๆนะ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับมันจะเป็นริ้วรอยนิดนึงแต่ว่าก็คือให้มันพ่นดำให้มันเป็นดำใหม่นะครับอันนี้ก็ ฝุ่นเกาะแล้วครับ นี่ครับประมาณนี้นะ ก็ 80% ได้แล้วครับแล้วก็เหลือชุดเบรกนะครับ ชุดเบรกนะระบบเบรก ประมาณนี้ แล้วก็ล้อขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับล้อพร้อมยางนะ ยางเอาเป็นไซส์เล็กเลยนะครับประมาณนี้ นี่ครับให้ดูคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยว ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็คือน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะเพราะว่ามันจะจบแล้วนะครับเหลือแค่ เป็น บางท่อนะครับบางท่อที่ยังไม่ได้ทำนะทำแล้วก็ซื้อตัวชิ้นเงาบางท่อใหม่แล้วก็ชุดเบรกใหม่แค่นั้นเอง นี่ก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ถ้างบรวมๆประมาณก็ยังไม่เกิน 3,000 บาทถ้าไม่รวมค่าทำสีนะนี่ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับอันนี้คือผมเปิดร้านทำสีไงก็คือใช้สีเหลือ นี่ครับสีผมเหลือเยอะครับ ก็ใช้สีเหลือๆนะครับเอามาทำนะมันก็เลยแบบว่า ไม่ได้คิดตรงนี้ไปให้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองถ้าหลังจากที่ทำเสร็จหมดแล้วนะครับผมจะลองเขียนบิลรวมค่าทำสีให้เรียบร้อยนะครับว่างบมันจบประมาณไหนนะครับรวมชุดล้อรวมจุกจิกอะไรก็แล้วแต่นะครับประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวไปดูตอนต่อไปเลย ครับอันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ถึงกับแบบว่าใหม่กิฟนะครับแต่ว่าเอาแค่แบบ ขับไปไหนไม่อายเพื่อนนะครับ แบบในแบบงบประหยัดนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ซื้ออยู่ประมาณ120 บาทนะมือเบรกตัวนี้ อันนี้ก็ใช้เป็นตัวเก่านะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลังก็ได้ครับตัวนี้ สายเบรกยังเป็นของเดิมอยู่นะ นี่ครับไล่ประมาณนี้ ก็จะไล่ทีละจุดเลยนะครับก็เป็นโช้คทำสีใหม่นะครับโช้คทำสีใหม่ตัวนี้เป็นบูชใหม่นะครับเป็นของหนุ่ยครับ แล้วก็ดุมก็ทำสีใหม่ครับแล้วก็ขึ้นซี่ ล้อใหม่ยางใหม่นะ คอนโซลนี้ไม่ได้เปลี่ยนสักชิ้นเลยนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยมันจะเป็นรอยหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะมองไม่ชัดเลย แล้วก็มีแตกตรงนั้นด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกครับเราเน้นประหยัดนะอันนี้ผมเพิ่งล้างรถนะครับพอดีจอดไปนานฝุ่นเกาะมาแล้ว นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะ ปลอกแฮนด์นี้ผมก็มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้เสียตังค์ตอนแรกจะเปลี่ยนประกับตัวนี้ด้วยก็ เหมือนเดิมครับตามสเต็ปเน้นประหยัดก็ ยังไม่เปลี่ยนครับอันไหนใช้ได้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับแค่ทำให้มันดูใหม่เฉยๆนี่เลยแล้วก็ตัวนี้ก็ อันเก่าตอนแรกผมไม่มีมานะครับผมก็หาซื้อมือสองถูกๆมานะครับอันประมาณ100 กว่าบาทนะ2ชิ้นนี้ มือสองมาก็จะมีรอยไม่ได้ซีเรียสครับแค่พ่นให้มันดำนะแข้งนี้ก็พ่นสีใหม่ครับโช้คนี้ก็ซื้อใหม่นะ โช้คซื้อใหม่ อันละประมาณ200นะครับ ข้างหลังก็เหมือนข้างหน้าเลยครับก็ทำสีดุมใหม่ขึ้นล้อแล้วก็ ล้อใหม่ยางใหม่นะ บางโคนก็ยังเป็นของเดิมนะครับทำสีใหม่ดูได้เลยครับเป็นของทำสีนะแต่ว่าไม่สีที่ผมพ่นอ่ะอันนี้คือบอกไว้ก่อนว่าผมมาเป็นร้านทำสีใช่ไหมแล้วเวลาพ่นอ่ะผมมีวิธีพ่นให้มันเหมือนของชิ้นที่เบิกนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เก็บพื้นนะเพราะว่าเก็บไปมันก็ร่อนเหมือนเดิม ไฟท้ายยังไม่เปลี่ยนนะครับใช้ไปก่อนนะมันก็เป็นรอยอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้ซีเรียส รถวิ่งอะไรนะอย่างที่ผมบอก ครับท่อก็เอามาพ่นสีใหม่นะครับ ท่อพ่นสีใหม่ กันร้อนนี้ก็ใช้ของเดิมนะครับเอาสีกระป๋องพ่นเลยนะครับไปตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ซื้อเอาในเน็ตครับประมาณ100อะกลมๆ100ตัวนี้ ตัวนี้ก็ทำสีนะครับกองตัวนี้ผมก็ซื้อใหม่นะครับกองตัวนี้ แต่ว่าไปซื้อมือสองนะครับเอามาพ่นสีเหมือนเดิม นี่ตัวนี้ feel ก็จะได้แบบ เหมือนรถใหม่นะครับแต่ว่าถ้ามามองใกล้ๆก็อาจจะดูเหมือนไม่ใหม่นะ อันนี้ครับยืนยันได้เลยว่าเป็นของเดิมทำสีนะครับดูจากตรงนี้นะเห็นปะมันแตกหมดแล้วที่ผมบอกตอนแรกว่าผมจะเปลี่ยนอะ แต่ว่าทีนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าประหยัดไปก่อนเพราะในชุดนี้เบิกใหม่ หมดก็ประมาณอยู่800-900นะครับชุดดำทั้งหมดนี้นะแต่ว่าอันนี้เอาไปแค่นี้ก่อน ปั๊มตัวนี้ก็ ตอนแรกก็ทำสีไปแล้วครับแต่ทีเนี้ยมันต้องเจาะตัวนี้ครับตัวนี้พอดีตัวนี้มันขาดคาผมก็เลยสภาพนี้ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอ่ะอย่างนี้ก็ได้ดูแปลกๆดี เอาไว้อย่างนี้แล้วกันแล้วก็โช้คนี่ครับจานนี้ก็ซื้อใหม่100ครับจานนี้100แต่ว่าน็อตตัวนี้ตัว20 บาทนะครับ ประมาณนี้นะ โดยรวม นี่ที่ผมบอกว่าแตกนะครับแต่ว่าพ่นสีใหม่มันก็ดูใหม่ครับ ประมาณนี้ ให้ดูแบบโดยรวม นี่นะครับ มันจะออกมาประมาณนี้นะ ก็ เดี๋ยวผมจะคร่าวๆราคาให้ฟังนะครับก็ ที่ซื้อหลักๆนะครับก็จะมีเดี๋ยวนะขอรถผ่านไปก่อน ที่ซื้อหลักๆนะครับก็จะมี ล้อนะครับล้อก็500นะครับยาง500อัน 1,000 บาท ขึ้นซี่อีกเป็น 1,500นะขึ้นซี่อีกเป็น 1,500 จานดิสนะครับ100 บาทเป็น 1,600นะครับ แล้วก็ มีตัวนี้ เอาตีเป็นหนึ่งกลมๆแล้วกัน100 1,000 1,700 1,700แล้วมีตัวไหนอีกตัวนี้ของผมแตกนะครับตัวนี้ผมแตกอาตีอีก100 1,800แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวผมไล่เลยบูทนะครับบูท150บูท150ก็เป็น 1,850นะ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตี150นะครับ150ก็เป็น 2,000 ถ้วนแล้วนะครับ 2,000 ถ้วน ตัวนี้ก็200 2,200นะครับ ก็เบาะนี้ผมปาดมาอยู่แล้วนะเบาะผมปาดมาอยู่แล้วของบางอย่างก็มีอยู่แล้วครับ มีอะไรอีกมีคาบู ผมเปลี่ยนลูกใหม่ไปก็ลูกก็200กว่าบาทอ่ะ300แล้วกัน เป็นประมาณ 2,000 นิดๆแล้วก็อันนี้พวกนี้ยังไม่ถึงแบบว่ารวมทำสีนะครับทำสีนี่ผมทำเองนะผมใช้สีเหลือนะครับ ก็ถ้าเอาจริงๆก็ของที่ทำไปทั้งหมดอยู่ไม่เกิน 2,500 นะครับตอนนี้ มีนี่ด้วย อันนี้100 100แล้วก็ข้างในนี้อีก150ครับตีเป็นกลมอ่ะ 2,500 แล้วกัน ของให้ซื้อไปทั้งหมด 2,500 นะครับ 2,500 แล้วก็ถ้าเบ็ดเสร็จรวมทำสีแล้วถ้าเป็นราคาที่ผมรับทำนะแล้วบิวหมดนี่ก็จะตกประมาณ 3,000 ก็เอาเป็น 5,000 แล้วกัน สรุปว่าที่ทำมาทั้งหมดนะครับก็ตกอยู่ที่ 5,000 รวมทำสีนะครับหรือว่ารถใครที่ไม่ต้องทำสีก็จะอยู่แค่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับแบบทำเองนะค่าแรงต่างหาก อันนี้มาคร่าวๆให้ฟังนะครับ เพื่อแบบว่ามีคนหาแนวทางไปทำตามนะครับก็ดูใหม่ขึ้นมาระดับหนึ่งครับ ครับแล้วก็ส่วนตัวผมรับทำสีมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าสนใจสอบถามได้เลยนะครับ รับประกันงาน 6 เดือน ก็งานก็จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เป็นรถอะไรเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ